สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ ชั่วโมงนี้เราก็จะเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับก็เป็นชั่วโมงที่3แล้วนะครับที่เราจะเรียนกัน แล้วก็หลังจบชั่วโมงนี้ก็จะมีแบบทดสอบ นะครับ แบบทดสอบท้ายบทนะครับให้นักเรียนได้ทำนะครับ นักเรียนที่นี่แล้วก็นักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาครับ มีอะไรบ้างนะครับทบทวนครับขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีอะไรบ้าง ขั้นที่1วิเคราะห์โจทย์นะครับ เพื่อหาว่านะครับโจทย์กำหนดอะไรมาให้และให้หาอะไรนะครับ ขั้นที่2กำหนดตัวแปรนะครับแทนสิ่งที่โจทย์ให้หาหรือแทนสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับกับสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หา ขั้นที่3พิจารณาเงื่อนไขที่แสดงการเท่ากันในโจทย์แล้วนำมาเขียนเป็นสมการ ขั้นที่4แก้สมการเพื่อหาคำตอบ ที่โจทย์ต้องการ ขั้นที่5ตรวจสอบคำตอบของสมการตามเงื่อนไขในโจทย์ ครับมาดูตัวอย่างนะครับนักเรียน3เท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ7เป็น33จงหาจำนวนนั้น ลองอ่านโจทย์ดูสิครับลองวิเคราะห์โจทย์ดูนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงก่อนนะครับ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้วก็ เราจะให้ อะไรเป็นตัวแปรนะครับ ในที่นี้โจทย์ให้เราหาอะไรครับ โจทย์ให้เราหาจำนวนนั้นหรือจำนวนหนึ่งนี่ใช่ไหมครับมีแค่จำนวนเดียวใช่ไหมที่เราไม่รู้อันนั้นจำนวนที่เราไม่รู้เราก็ให้เป็นตัวแปร เป็น x นะครับให้เป็น x ซะนะครับ คราวนี้เราก็มาลองไล่เรียงโจทย์ของเราดูว่า3เท่าของผลบวกแสดงว่า3มันต้องมี3แน่นอน3เท่าของผลบวก มันต้องมี3แน่นอนนะครับ ใช่ไหมครับ ผลบวกของอะไรล่ะ ผลบวกของอะไรผลบวกของ x กับ จำนวนหนึ่งกับ7ใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่เป็น33นะครับ นี่คือหลักการเขียนสมการนะครับ วิธีทำก็คือให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ ดังนั้นผลบวกจำนวนหนึ่งกับ7ก็คือ x บวก7 3เท่าก็คือ3คูณจำนวนนั้นเนี่ยครับผลบวกของจำนวนนั้นเนี่ยคูณเข้าไปนะครับ 3เท่าของผลบวกจำนวน1กับ7เป็น33เราก็จะเขียนเป็นสมการได้ว่า
สาม
3นะครับคูณกับ x บวก
สี่
7นะครับเท่ากับ
สาม
33ได้สมการแล้วทำยังไงครับแก้สมการดูสิครับ
แก้สมการ
ได้สมการแล้วก็แก้สมการนะครับ ทำยังไงครับ อะไรที่มันอยู่ห่างจาก x มากที่สุด
สาม
3ใช่ไหม3มันทำอะไรกับ x บวก7อยู่ครับ
คูณ
คูณ ดังนั้นเราก็ต้องใช้สมบัติการ
หาร
สมบัติหารก็ต้องหารนะครับ
ทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างนะครับแก้สมการครับนำอะไรครับ
นำสามมาหารทั้งสอง
นำ 3มา
หารทั้งสอง
หาร นะครับมาหารทั้งสองข้างนะครับ นำ3มาหารทั้งสองข้าง จะได้
ว่า
อะไรครับ
สาม
เขียนยังไง3นะครับ คูณกับ x บวก7นำ3 มาหารเราก็ต้องเป็นไงครับ
แล้วก็ หารสาม
หาร 3นะครับหาร3เท่ากับ
สามสามหารสาม
ฝั่งขวาฝั่งนี้ก็ต้องหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นสมบัติการเท่ากันในเมื่อเรานำจำนวนในอะไรนะครับมาหารเราก็ต้องหารทั้งสองข้างนะครับ3หาร3ก็เป็นไงครับ ตัดกันไปนะครับ3หาร33ครับเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ11นะครับ3อะไรได้33ก็คือ31นะครับ ก็จะเหลือเป็น อะไรครับ x บวก7 เท่ากับ
x บวก เท่ากับ11
x บวก7เท่ากับ11นะครับ นี้ก็จะเหลือ x บวก7นะครับเท่ากับ11ทำงานต่อครับ
นำเจ็ดมาลบทั้งสอง
นำ7มาลบทั้งสอง
ข้าง
ข้างนะครับแล้วก็นำ7มาลบ
ทั้งสองข้าง
ทั้ง สองข้างครับ จะได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นครับ x บวก
x บวกเจ็ดลบเจ็ด
7แล้วก็ลบ 7นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน11ก็ต้องลบ
เจ็ด
7ด้วยครับ x มีค่าเท่าไหร่ x มีค่าเท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ x นะครับ บวก7กับลบ7ตัดกันเป็น0นะครับ ฝั่งนี้11ลบ7ก็จะเหลือ4ตอบได้หรือยังครับ
ยัง
ยังนะครับเราต้องอะไรครับ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบก่อนนะครับเราต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตอบ เราต้องไปตรวจสอบนะครับผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่ง โดยการเอาคำตอบเนี่ยนะไปแทน นะครับไปแทนลงในค่า x นะครับ เมื่อกี้เราได้ x เท่ากับ4ใช่ไหมครับเราก็เอา4ไปแทน x นะครับ ก็จะได้เป็น4นะครับ4บวก7นะครับเท่ากับ11ครับ
ค่ะ
แล้วก็3เท่าก็คือ3คูณ11เท่ากับ33ไหม
เท่ากับ
ถ้ามันสองข้างนี้เท่ากันนะครับแสดงว่าสมการเป็น
จริง
จริงนะครับดังนั้นจำนวนนั้นคือ4นะครับหรือว่า4เป็นคำตอบของสมการครับก็ตอบได้นะครับ เราลองทำดูข้อต่อไปครับ ช่วยกันทำ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับระดมความคิด สมบัตินับหัวของไก่
ได้
และหมูที่เลี้ยงไว้ นะรวมกันได้38หัว นะครับ
ห้า
แต่ถ้านับขา จะรวมกันได้
ร้อย
102ขา
สมบัติ
สมบัติเลี้ยงไก่และหมูอย่างละกี่ตัว
ลบ
อย่างละกี่ตัวครับ
สมบัติ
อย่างละกี่ตัวครับช่วยกันคิดช่วยกันคิดนะครับ ช่วยกันคิด
ไม่รู้
มาดูมาช่วยกันคิดดูวิธีทำให้ x แทนจำนวนหมู ที่สมบัติเลี้ยง จำนวนหมูนะจำนวนหมู จำนวนไก่ก็เท่ากับอะไรครับ จำนวนไก่เท่ากับอะไรล่ะเมื่อกี้มันรวมกันได้เท่าไหร่
38
38หัวแสดงว่า หัวหมูมีกี่หัว1ตัวหมู1ตัวมีกี่หัว
หนึ่ง
1ตัวไก่1ตัวมีกี่หัว
หนึ่ง
1แสดงว่า หัวของหมูกับไก่ก็อย่างละ1ดังนั้น นะครับมันรวมกันได้38จำนวนไก่ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับจะหาได้ยังไง ถ้าหมูเป็น x นะครับถ้าหมูเป็น x นะครับ เป็นไงครับ จำนวนของไก่จะเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ จำนวนไก่ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ38ลบ ใช่ไหม38ลบ x ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ จำนวนไก่ก็จะเป็น38ลบออกหัวหมูออกไปนะครับจำนวนขาของหมูคือ ขาหมู หมูมีกี่ขาหนึ่งตัว
สี่
สี่ขา ดังนั้นหมูของเรามีกี่ตัวเนี่ยตอนนี้เราให้หมูมีกี่ตัวมี
เอ็กตัว
x ตัวดังนั้นขาหมูก็จะ
เอ็กตัว
x คูณ4หรือว่า 4 4x ใช่ไหมครับ
สี่
ขาหมูก็คือ 4x นะครับจำนวนขาไก่ล่ะครับ ขาไก่
สองขา
ไก่มีกี่ขา
สองขา
2ขานะครับแล้วไก่มีกี่ตัว
38
38ลบ x ใช่ไหมครับดังนั้นมันก็คือ2คูณกับ
แปดโล
38ลบ x นะครับ จะเขียนสมการได้ยังไงครับได้อย่างนี้แล้วจะเขียนสมการได้ไงครับ ขามันรวมกันได้เท่าไหร่
102
ขามันรวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย
102
102ขา ดังนั้น ขาหมู เท่าไหร่ ขาหมูเท่าไหร่ครับจำนวนขาหมู
สี่
เริ่มหิวขึ้นมาแล้วใช่ไหมพูดถึงขาหมู กินข้าวขาหมูแล้วใช่ไหม 4x ขาหมูคือ 4x รวมกับขาไก่ครับจำนวนขาไก่
สองสอง
บวกกับอะไรครับ
สองห้า
2วงเล็บนะครับ
แป
38 ลบ
ด
x
เอ็ก
นะสัตว์2ชนิดนี้มีขารวมกันได้เท่ากับ
ร้อยไป202
102ขา นะครับ102ขานะครับ ได้สมการแล้วทำยังไงต่อครับได้สมการแล้วทำยังไงต่อ
แก้สมการ แก้สมการ
แก้สมการ ลองแก้สมการดีครับ ลองแก้สมการดูนะครับ แก้สมการดูนะครับ ในที่นี้เราจะกำจัดอะไรได้ก่อนไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องใช้สมบัติการแจกแจงใช่ไหมก็คือคูณกระจายเข้าไปก่อนใช่ไหมครับตอนนี้เอา2คูณเข้าไป38แล้วก็2คูณเข้าไปกับลบ x นะครับ แก้สมการเราก็จะได้เป็นอะไร 4x ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับบวกกับ2คูณ38ได้เท่าไหร่ครับ2คูณ38ได้เท่าไหร่ครับ คิดอย่างรวดเร็วเลยเท่าไหร่ครับ
หก
76นะครับ2คูณกับลบ x ครับเป็นลบ 2x นะครับเท่ากับ
เท่ากับร้อย
102เราถอดวงเล็บออกไปแล้วนะครับหรือว่าเราคูณกระจายเข้าไปนะครับ คราวนี้อะไรที่มันสามารถตัดกันได้ครับ 4x
2
กับ
2x
ลบ 2x ใช่ไหมเข่าลบกับเข่าบวก
ดูกัน
อันไหนเยอะกว่ากัน
เอาบวก
เข่าบวกเยอะกว่าแสดงว่า4ลบ2ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ
2
4ลบ2ก็จะเหลือ
2x
2x 2x บวกกับอะไรครับ บวกกับ76เท่ากับ
76 100
102เราเริ่ม ตัดทอนไปเรื่อยๆอะไรที่มันตัดกันได้นะครับ คราวนี้ครับอะไรที่อยู่ห่างไกล x ที่สุด
76
76นั้นเราต้องมันบวกกันอยู่เราก็ต้องเอามาครับ
ลบ
เอามาลบแล้วต้องเป็นการลบที่ทั
สอง้ข้าง
งสองข้างนะครับเป็นการลบทั้งสองข้างนะครับ นำอะไรครับ
นำ
นำ
76มาลบทั้งสองข้าง
76มาลบทั้งสองข้างนะครับ
สองข้าง
นำ76มาลบ ทั้งสองข้าง ได้เท่าไหร่ครับ
2x บวก 7
ก็ได้ 2x นะครับบวก 76ลบ 76 เท่ากับ
บวก7 6 เท่ากับ 102 บวกลบ
102 ลบหรือบวก ลบอะไร
76
ลบ76ทั้งสองข้างนะครับ อย่างรวดเร็วเลยตัดกันได้ไหมได้เหลือ
2x
2x นะครับ
เท่ากับ
102ลบ76คิดให้หน่อยครับ เท่าไหร่ครับ
26
เท่าไหร่เอ่ย
26 ครับ
ดี ดี
26ครับ
2ลบ6ได้ไหมพิมพ์มานะครับก็เป็น12ลบ6เหลือ6นะครับ9ลบ7เหลือ2นะครับ 2x เท่ากับ26นะ2คูณกับ x อยู่ต้องทำอะไรครับ
หาร
เอาไปหารนะครับเราก็นำ2มาหารทั้งสองข้าง
สองข้าง
ตอบกันเลยนะครับ นำ2มาหาร ทั้งสองข้าง หารแล้วจะได้อะไรครับ
2
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
x
2x
หาร
หารด้วย
2
2นะครับ 2x หาร2 x หาร2เท่ากับ 26 หาร
26 หาร 2
2ด้วยนะครับ ก็จะเหลือ ตัดกันครับ x เท่ากับ
13
13ตอบได้ยังครับ
อย่าง
ตอบได้หรือยัง
ยัง
ยังต้องทำอะไรก่อน
ตรวจสอบ
ต้องทำอะไรก่อนครับ
ตรวจสอบ
คิดได้แล้วต้องทำอะไรก่อน
สอบ
ต้องตรวจสอบก่อนนะครับ นะครับจากที่เราได้คำตอบแล้วเราอย่าเพิ่งตอบต้องไปขั้นตอนต่อไปคือตรวจสอบก่อนนะครับ ตรวจสอบโดยทำไงครับ โดยให้ x คือจำนวนอะไรครับ
13
x คือจำนวนอะไรของอะไรที่เราแทน
จำนวน 13
x คือจำนวนของหมูที่เราเลี้ยงใช่ไหมครับที่สมบัติเลี้ยงนะครับ นะ หมูคือ13นะครับ ไก่จะมีกี่ตัว13บวกอะไรได้38 13บวกอะไรได้38ไก่ก็ต้องมี25ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าหมูมี13ตัว มีกี่ขาครับ หมูมี13ตัวมีกี่ขา หมูนะครับ13ตัวมีกี่ขา
52
ก็คือคูณด้วย4ใช่ไหมครับเป็น52 52บวกกับ
บวกกับ
ไก่มีกี่ขา ไก่มีกี่ขา
52
50ฮะใช่เหรอ ฮะไก่มีกี่ตัวไก่มีตัว
25
ไก่มี25ตัวนะครับดังนั้น ก็จะมีกี่ขา
50
50ขานะครับรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น102แสดงว่าเราถูกต้องก็สามารถตอบได้เลยนะครับ ตอบได้เลยว่าสมบัติเลี้ยงหมูไว้13ตัวและเลี้ยงไก่25ตัวนะครับ กิจกรรมกลุ่มนะครับข้ามไปนะครับ
ไปเลย
คราวนี้มาถึงทดสอบหลังเรียนที่จะให้นักเรียนทำนะครับ
โอ้
ข้อที่1จดลงเลยครับ สรุปเลยครับ นักเรียนที่เรียนออนไลน์นะครับก็ทำแบบทดสอบไปด้วยนะครับ โดยจดโจทย์แล้วก็จดคำตอบลงไปนะครับ ลอกโจทย์แล้วก็จดคำตอบลงไปนะครับ ข้อที่1นะครับความสัมพันธ์จากแบบรูปนะครับ2 6 10 14นะครับตรงกับข้อใด2 6 10 14ตรงกับข้อใดนะครับก 2n ข 2n บวก1ค 4n บวก2ง 4n ลบ2ดูความสัมพันธ์ว่ามันตรงกับข้อไหนนะครับ นะครับตอบเลยนะครับลอกโจทย์เสร็จแล้วตอบเลย ตอบเลยนะครับอ่ะไปข้อต่อไป เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับข้อต่อไปนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นสมการ ไม่ยากใช่ไหมครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นสมการ นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านนะครับ เขียนนะครับเขียนโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบนะครับแล้วก็ส่ง ทาง คุณครูประจำชั้นนะครับ เป็นไฟล์ภาพนะครับถ่ายรูปแคป นะครับถ่ายรูปมาส่งนะครับ ทำลงในสมุด เสร็จนะครับ ลองโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบเลย เช่นข้อนี้นะครับลอกโจทย์เสร็จปุ๊บข้อใดต่อไปนี้เป็นสมการแล้วก็ตอบ กอไก่17มากกว่า12ตอบได้เลย นะครับการไปเรียน วันนี้มากันเยอะมากนะครับ20 กว่าคนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคไปข้อ3ครับ จำนวนในข้อใดที่ทำให้สมการ6บวก 2x เท่ากับ10เป็นจริง ก็คือคำตอบของสมการนั่นเองนะครับ เราจะแทน x ด้วยอะไรแล้วทำให้สมการเป็นจริง ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ง่าย หลายคนเสร็จแล้วนะครับ ครูเดินดูแล้วทำได้ถูกต้องนะครับ สามข้อผ่านไปยังทำได้ถูกหมดเลยนะครับโอ้เก่งมากเลย ไปข้อ4นะครับ ข้อ4นะครับ สมการต่อไปนี้ข้อใดควรหาคำตอบของสมการโดยใช้สมบัติการคูณ ข้อไหนควรจะใช้สมบัติการคูณ คูณกับอะไรที่มันคู่กัน ที่มันตรงข้ามกัน นะครับ การคูณสัมพันธ์กับการอะไรบวกลบ หรือว่าหาร ข้อไหนควรใช้สมบัติการคูณ อันนี้สอนนะครับ ตอบถูกด้วยนะครับ เก่งมาก ตอนนี้นักเรียนที่เรียนอยู่ในห้องนี้นะครับเว้นระยะห่างกันนะครับนั่งคนละโต๊ะนะครับ เป็นมาตรการของโรงเรียนเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับไปข้อ5ครับ จากสมการ 3x บวก8เท่ากับ23ถ้าต้องการแก้สมการนี้ข้อใดถูกต้อง มี2ขั้นใช่ไหมขั้นที่1ต้องทำอะไรขั้นที่2ต้องทำอะไรนะครับ ง่ายๆ ง่ายๆขั้นที่1ต้องทำยังไง นะ มันมีกี่จำนวน นะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวแปร x อยู่นะครับ แต่เราต้องขั้นที่1เราต้องทำยังไงก่อน กับจำนวนเนี้ยมันมี3กับ8เนี่ยนะครับ แต่เราจะต้องทำอะไรก่อนขั้นที่1จำนวนไหน เราเคยสอนว่าต้องเป็นจำนวนไหน จำนวนที่อยู่ใกล้หรือไกลก่อน นะครับ ใกล้หรือไกลนะครับคิดว่าเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ ตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ จะดูเรื่อง เหลือ2ข้อนะ7ข้อ 7 ข้อ 10 คะแนนนะครับ เสร็จแล้วส่งสัญญาณบอกกันนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วไปข้อต่อไป ข้อ 6 ครับ จากสมการ นะครับ8วงเล็บ m บวก12นะครับเท่ากับ96คำตอบของสมการเป็นเท่าใด คล้ายๆตัวอย่างเลยเนาะ เจอวงเล็บอย่างนี้นักเรียนต้องทำยังไงก่อนนะครับ หรือนะครับ8มันคูณกับ วงเล็บเนี้ยมีตัวแปรของเราอยู่ แสดงว่ามันอยู่ไกล ไปกับตัวแปรนะครับ แล้วก็ใช้สมบัติ การเท่ากันของการหารได้เลยไหม นะครับถ้าได้เลยก็ ทำได้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับ
ขณะนี้เวลา 10:30 น.
เลยครับ
ขณะนี้เวลา
สุดท้ายครับ
10:30 น. หมดเวลาเรียนคาบที่สองแล้วค่ะ โอ้ my god.
ครับ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะครับที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับก็ทำแบบทดสอบนะครับ ลงในสมุดนะครับพร้อมกับ ถ่ายรูปส่งที่คุณครูประจำชั้นนะครับ นักเรียนที่เรียนในห้องนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็จะตรวจให้คะแนนนะครับ7ข้อ10คะแนน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จบนะครับในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ